สวัสดีครับผมขอบคุณลูกค้ามากครับนี่ก็อุดหนุนเป็น CYMA นะครับลูกซองที่รีวิวเมื่อเช้าเนาะ CM.355 นี่เป็นสีทรายสวยงามมากนี่ก็โปรโมชั่นแถมลูก BB ให้ 0.20 กรัม 2,000 นัดนะครับก็10แผ่นแล้วก็มีคูปองลุ้นรางวัลนะฮะ นะครับวันที่ 30 สิ้นเดือนนี้แล้วก็มีส่วนลดโปร2มาโปร3สะสมแต้มแล้วก็โปร พิเศษก็แถมให้อีก500นัดครับเป็น 2,500 นัดนะครับ นะครับอันนี้ก็ตัวปืนก็สวยงามผมเปิดดูให้ดูกัน ในกล่องก็จะมีตามนี้นั่นนะฮะที่รีวิวแล้วจะมีไม้สามข้องมีกระสุนเนาะ ให้นะครับ นะครับกระสุน3นัดนะฮะอยู่ในภายในใกล้ๆ ต้องถ่ายใกล้อันนี้มี speed loader ให้พร้อมนะ มีลูกให้อีกหน่อยหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรละเนาะเดี๋ยวเราพร้อมจัดส่งให้ก็สวยงามครับตัวปืนยิงดีครับกระชากดูก่อนแล้วอันนี้กระชากแบบไม่ต้องใส่นี่ฮะนี่ก็กดไม่ได้นะ ซึ่งฮะ เราไม่ได้ใส่เนาะทดสอบดีแล้ว นะครับยิงแล้ว โอ้โหแรงมาก <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับ CYMA นะครับสนใจรุ่นไหนสอบถามที่ร้านพี่กันได้ จัดส่งสั่งซื้อปุ๊บจัดส่งปั๊บนะครับโอเคครับไม่ต้องห่วงนะครับส่งไวแน่นอน